ดูกันชัดๆครับพี่น้องครับอุโมงค์ลอยฟ้าลำตะคองนี่มันยาวแค่ไหนครับอุโมงค์ฝั่งขวานี่ยาวมากครับนี่เริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ อุโมงค์ฝั่งขวานะเป็นกิโลเลยครับพี่น้องครับดูสิครับ เรายังไม่เจออุโมงค์ฝั่งซ้ายเลยนะครับ ฝั่งขวานี่ยาวเหยียดเลย ไม่แน่ใจว่าสร้างแค่นี้หรือว่าสร้างยังไม่เสร็จนะ ข้างบนนี่ ไม่มีมีวัสดุปิดนะครับ ด้านข้างนี้โล่งครับแต่ฝั่งนู้นนะปิดทึบ ส่วนฝั่งนี้ครับ ปิดทึบด้านซ้ายข้างบนมีวัสดุปิดกั้นส่วนตรงกลางนี่ ก็ โล่งครับ มีแค่เสาค้ำยันนะครับนี่คืออุโมงค์ฝั่งซ้ายขาเข้ากรุงเทพครับ โอ้โหพี่น้องยาวเหยียดสุดลูกหูลูกตาเลยครับ สวยงามจริงครับ เราไม่เจอว่าหลอดไฟอ๋อหลอดไฟอยู่ข้างๆนะครับเนี่ยครับอุโมงค์ฝั่งซ้ายหมดแล้วอุโมงค์ฝั่งขวาก็ยังไม่สุดนะครับ ยาวกว่ากันเยอะเลยครับ ใช้เวลา นาทีกว่าเข้าไปเลยครับ โอ้โหนาทีกว่า ผมขับรถอยู่ที่ความเร็วหนึ่งร้อยครับ โอ้โห ใช้เวลานานเลยครับกว่าจะข้ามอุโมงค์ได้